เหมาะขนาดครับเนาะ
แดงตองตองอยู่จ้ะนะ
อืม
ปาด นี่งามอยู่เลยจ้ะนี่
ครับ
นี่นะ จ้ะโอ้แข็งงามจ้ะวะเนาะ
ครับแดดกำลังส่อง
โอ้ยงามค่ะจ้ะนะ โอ
โอ้
้
ดอกมันขาว โอ
บ้าจ้ะนี่โอ้ยสีงามค่ะแท้บ่แตกบ่หยังเลยเนาะ
้สีงาม ครับโอ้
จ้ะ
ทัดหน่อย โอ้
อุ๊บ
หนาหนาครับเนาะ
ดอกหนาแห้ง ขนาดจ้ะนี่อู้ บ้านก็ขาวงาม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมวันนี้เข้าป่าเข้าดอยเหมือนเดิมครับ วันที่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนปีหกหกครับ
จ้า
พิกัดอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จ้า ก่อนไปเก็บเห็ดก่อแดงเขาก็แวะเก็บเห็ดตะไคร้ไปคือเก่านั่นจ้ะเนาะ
ครับ
เขามากับมัน
แวะอดแวะพอไปได้เนาะครับกินเสียดายครับ
นี่ดอกนี้เน่าไปจ้ะ
อ๋อนี่เน่าแล้วเนาะ ครับ
ในดอกนึงจ้ะดิ
นี่ครับ
นี่เห็ดตะไคร่นานี่กินแห้งแห้งหอมค่ะจ้ะ
มาเฮ็ดตะไคร้ก่อนเนาะ
มันมันมัน พอเห็ดผึ่งเหลืองขึ้นมาจอบมังเห็ดผึ่งก็ได้จ้ะว่าออกบ่
โอ้
โอ้ยจุ่มงามค่ะจ้ะเนี่ย
ครับ
คือออกบ่หลายเนาะ กำลังเห็น ขาคุณพ่อแม่งกินแล้วจ้ะเนี่ย
เฮ็ด ไปแล้ว
นี่
อืม
<laughs> ออกอยู่ในนี้ เอาแต่ดอกมันมาจากไปแกง
ครับ
ดอกมันจังแสบขามันขามันนี่จ้ะเห็นเนาะ ขามันพาว
มันก็เจาะเลยเนาะ
จ้า
ดอกเดียวเนาะ
ลอยออกอยู่ดอกเดียว
เฮ้ย
ดูดีตัวยังงามอยู่ จ้ะ เห็ดผึ่งเหลือง ยุคโขงนี่จะมีโฮมเห็ดกอแดงสองโฮมเนาะ
ครับ
โฮมของบนบ่ออกแต่โฮมนี่ออกอยู่ จ้ะเห็ดผึ่งไข่กำลังสิออก
ครับทั้งเป็นจีเนาะ
นี่กำลังจี้หน่อยอยู่ เก็บดอกนี่ก็น่าจะยานเพิ่นอันนี้ก่อนแมงกิน
ครับ มันหนำดอกนะ ไม่เนาะ
นี่เอาไว้นี่ก่อนสิใหญ่บ่ ไป
ปกไว้
<laughs>
เป็นเห็ดตะไคร้ข้างทาง
อ่าดอกนี่ก็งามอยู่เลยจ้ะนี่เนาะ
ครับ
นี่นะ
จีครับ อ๋อสแนป้
โอ
โอ้
ออกอย่างงามเลยจ้ะนะ
แดดกำลังส่อง
อืมจ้ะ
ครับ
อีกหนึ่งจี อีกหนึ่งจี อีกหนึ่งดอกจ้ะที่พ่อปนละเด้อ
บานนะเนาะ ครับ เห็ดผึ้งเห็ดตะไคร้เนาะนี่เนาะเท่านี้ครับ
จ้ะ คุณดอกหนึ่ง
โอ้สองดอกอันนี้จะเน่าแล้วก็คันนี้
โอ้ยดอกนี้เนาะ
ครับ
นี่จ้ะเนี่ย
นี่ก็
ได้เยอะไปปนได้เยอะจ้ะดอกมันแข็ง
ได้อยู่แข็งอยู่ครับ
ปิ่งอ่อนๆปน แซ่บๆตัวนี้
นั่งรอเลยเนาะพนัท <laughs> โอ้ยบาน
มาเลยมาเลย
บานสวยบานงามครับ อืม
อุ้ยงามค่ะแต่นั่นอืมโอ
โอ้
้
ดอกมันขาวเนาะสะท้อนตาหน่อยนะครับ
จ้ะ <laughs>
ครับจีครับ หนึ่งจีครับ จีครับ
มีจักดอกบ่าวใส่
ดอกเดียว
<laughs> ได้เวลาปีนอีกแล้ว เอองามอยู่
ดอกนี่งามครับนี่
ดอกจุ่มดอกนั้นหน่อยอยู่เนาะ
นี่แห้ง ครับสวยอยู่ครับ
จ้า
อ่ะครับ
โอ้มีเน่าด้วย
โอ้ผลมาสองดอกครับเนาะ
นี่มี อุ๊บ ว่าตาย <laughs> ขึ้นมาได้
ได้ครับนี่
อ้าวบอสใส่เก็บ ดอกนี้คือว่าสิเก็บได้อยู่
หมดนะสัน
มีกระหมด
หมดหมดหมด ต่อยความต่อยความ ปอใส่เอาดอกพุ่นหนึ่ง สูงหน่อยครับ หมื่น มันบ่มอยู่ปะโคนะครับ
ได้หมด
โอ้ยน้ำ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  ครับ
เราใส่ขึ้นไปเอาพุ่นจ้ะ สองดอกงามอยู่
ดอกบนกันเนาะ
ไปเอาดอกบนก่อนเนาะ
นี่ดอกงามออกมาครับ
กำลังบานใหม่ๆเนาะ
ครับ
นี่ดอกข้างล่าง
หอมๆเลยครับนี่ บานกำลังหอม
<laughs> สวยมากเนาะ
เจอแล้วหนึ่งดอก
มาแล้วถึงแล้วป่าเห็ดแดงกอ นี่จ้ะ
บานกำลังงาม เอาหนึ่งดอกครับ
จ้ะโอ้ยขาไงค่ะ จ้ะ
เห็ดตะไคร้ก็ได้หลายแล้วเนาะ
จ้ะ
ผึ้งเขาก็มี
ก็สิเขาเห็ดปลาเห็ดกอแดงอ่ะเนาะ
ดอกครับ อ้าวสาวเนี่ยเจอแล้ว
มาเลยมาเลย นี่จ้ะนะโอ้
โอ้แล้วดอกสองดอกเนาะ
นี่ดอกยังงามเลยจ้ะ
ครับ อ่ะสาวเนี่ยเราใส่เก็บมาตะกี้
โอ้
งามอยู่ สาวเนี่ย แดงๆมันเนอะพอพอใช้หัน บานก้านี่
โอ้โหเบาใส่สามดอ้ก
โอ บานได้กว่า
นี่
ได้กว่าได้กว่า
นี่ นี่จ้ะ
บานงามอยู่เนาะ
จ้ะ นี่
อืม
เขาเอาถอดได้ด้วยจ้ะเห็ดกอแดงนี่
ครับ
ซุปแป้งทอด
หวานหวานเนาะ
จ้ะ
ครับ อืม
ดอกบ่ใช่
ฮะ <laughs> สองดอกนะ โอ้ดอกใหญ่ขนาด
นี่ดอกนี่เปิดมันผูกแบบฮัก
โดน โดนไม้เขี่ยมันเนาะ
ขอรอเลย
อืม
โคมนี่เพิ่นตึงดอกหน่อยเนาะ เฮ็ดน้ำหมอกแค่ก็เริ่มจะดอกหน่อยแล้วจ้ะ
เสร็จแล้ว ดอกเล็กครับ
เถอะ จ้ะโอ้แข็งงามจังวะเนาะ
ครับ ดอกนึง
อืมมีแต่บ้านกำลังงามเลยเนาะ
ปะครึ่งไข่ครับ
ดอกแข็ง
โอ้ นี่ดอกหนาเนาะสนะ
จ้า ดอกไงดอกหนาเนาะอู้ขา
ครับ
นี่ก็เอิ้นหยังดอกตุ้ม <laughs> อืมจ้ะ อ้าวนี่อีกหนึ่งดอก โอ้นี่จ้ะ นี่ถ้าเขาบ่เห็นเนี่ยมืออื่นมือฮื้อไม่เท่าอยู่เด่น
ครับ เห็ดตะไคร้ออก ข้างทางเดินครับเนาะ
จ้า
อืม
ปิ่งใส่กันเนาะ นี่ทางยางไปเขาปลาเห็ดก่อแดงอาจารย์นี่
ครับ
ไปอีกวักหนึ่ง เก็บอีกวักหนึ่ง
อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ
โอ้ย
เจอแล้วครับ
มาถึงแล้วถึงแล้วแดงขนาดจะนี่อู้
แดงงามๆเนาะ
บ้านก็ขาวงาม ว้าวบ่ใช่
เจออีกแล้ว
ปาดปาดปาด
โอ
ปาดจะนี่โอ้ยสีงามค่ะแท้บ่แตกบ่หยังเลยเนาะ
้สีงาม ครับโอ้
อืมจ้ะ
ทัดหน่อย โอ้
อุ๊บ
หนาหนาครับเนาะ
ดอกหนาแห้ง
บานครับ
อันนี้ดอกบานเปิงเคิงเลยจ้ะ โอ้ นี่เขาจะเนาะ ปะไดแล้วก็จะมันเถาโอ้
<laughs> ได้แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ
ไว้เป็นเชื้อคือเถาไว้แท้
ครับ
กำลังเป็นจีเนาะ เอ้ามีสองกันจ้ะนั่นเอาไว้ก่อนอันนั้น
ครับ
โอ้อันนี้อะไรออกเป็นกอกอเลยจ้ะ
เม็ดน้อยก็มีครับ
เม็ดหน่อยเอาไว้ก่อน นี่จ้ะ นี่นี่
ดอกนี้
ดอกหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
เอาดอกใหญ่กันนะจ๊ะ สองดอกเอาไว้ก่อน
นี่ดอกงามๆครับ
บ้านงามเนาะจ้ะเนาะ
ขาวครับขาก็
ขาก็ใหญ่เนาะดอกก็แข็ง
อ่าครับอีกหนึ่งดอกครับ
อืมจ้ะ มาเมื่อนี้รุ่นนี้แค่นี้เนาะ
ครับ
ป้าสาวในสะอ่อนดอกนี้ดอ้กนี้เด้
โอ เหมาะขนาดครับเนาะ
แดงตองตองอยู่จ้ะนะป้า
อืม
ด นี่
สาม ครับ
สองดอกกันเด้อ
สองดอกครับเนี่ย ดอกน้อยๆอืม
ตรงนี้เพิ่นสิบ่ใหญ่แต่จี้เพิ่นหน่อยซ้ำนี่เอง ดอกหน่อยเนาะ
คุณเห็นดอกครับ
อยู่นี่อยู่นี่แบบนี้เนาะ
ครับ
นี่ มามันนี่มัน นี่จ้ะ
ครับดอกครับ อืม เอาผลงานของเขาครับเห็ดก่อแดง
จ้า
เห็ดตะไคร้ครับน้อยเนาะครับผม
จ้าข้างล่างก็เป็นเห็ดตะไคร่นะจ๊ะคือเกือบครึ่งตาได้เห็ดตะไคร่ของมื้อเช้าเอากลับมาเห็ดก่อแดงนะจ๊ะ
ครับผม ครับ ครับ
โอ้ นานานี่ก็ถือว่าหมานะจ๊ะได้เห็ดเต็มตานี่เนาะ
ครับผมพอได้พอหมานอยู่ครับ
จ้า
ก่อแดงเห็ดตะไคร้นะครับเนาะ
จ้า
ซอกเก็บต่างข้างต่างตัวมาครับ ครับผมวันนี้ก็ พลิกบ้านก่อนเนาะสนัดครับผม
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube เนอร์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจครับ วันนี้บ่าวสายสาวแนทพี่บ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า